คำสอนหลวงปู่สู่โลกปัจจุบัน เรื่อง องศาที่เหมาะสมของใจกับความสุข มีคำเตือนจากนักวิชาการสาธารณสุขว่า การใช้คอมพิวเตอร์อยู่เป็นประจำ อาจมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างหนักได้ เช่น มีอาการปวดข้อนิ้ว ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแขน หัวไหล่หรือคอ ถ้าปล่อยไว้นานอาจถึงขั้นเส้นเอ็นอักเสบ รวมทั้งอาจมีปัญหาเรื่องสายตาอย่างหนัก จึงแนะนำให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์สนใจเรื่องเหล่านี้เอาไว้บ้าง องศาที่เหมาะสมของการนั่ง แนะนำให้นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงอยู่ในระดับ 90-120 องศา ความสูงของเก้าอี้อยู่ในระดับที่เท้าวางบนพื้นได้สบายพอดี องศาที่เหมาะสมของช่วงแขน คีย์บอร์ดควรอยู่ในระดับเดียวกันหรือต่ำกว่าข้อศอกเล็กน้อย ประมาณ 90-120 องศา องศาที่เหมาะสมกับการมอง จอภาพควรอยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อย ประมาณ 20 องศา ในระยะการมองควรอยู่ระหว่าง 50-70 เซนติเมตร และควรพักสายตาเป็นระยะระยะ การดูแลเรื่องเหล่านี้จะช่วยให้ไม่เกิดผลกระทบจากการใช้คอมพิวเตอร์ ในการดำเนินชีวิตปัจจุบัน เราทั้งหลายก็ควรจะมีความรู้และศิลปะการใช้ชีวิตเช่นกัน เพื่อหลบหลีกให้พ้นจากความทุกข์ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านให้หลักการเอาไว้ว่า ถ้าต้องการจะดับทุกข์ให้ได้ผลจริง เราจะต้องทำใจหยุดให้ถูกส่วน จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย ถ้าใครหยุดใจจนเข้าถึงพระธรรมกายได้แล้ว จะมีความสุขอย่างยิ่งทีเดียว ดังนี้ ถามดูเถอะ พวกมีธรรมกายนั่นเป็นอย่างไรบ้าง ทุกข์สงบไหม ภัยสงบไหม โลกสงบไหม สบายใจ เย็นใจ อิ่มใจ ปลาบปลื้มใจตื้นใจเต็มทีเดียว แช่มชื่นตื่นเต้นผ่องใสทีเดียว พอใจหยุดเสียได้เท่านั้นแหละ ลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศ ติเตียนทุกข์ ไม่กระทบกระเทือนแล้ว แม้ยังไม่เข้าถึงพระธรรมกาย แต่ถ้าสามารถทำใจให้หยุดนิ่งในเบื้องต้น ที่กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ก็มีความสุขได้ระดับหนึ่งแล้วดังนี้ เมื่ออยู่กลางดวงนั้นแล้ว ความกำหนัดยินดีไม่มี สงบระงับเป็นสุขทีเดียว ถ้าว่าต้องการสุขละก็ไปอยู่นั่น ถ้าว่าต้องการทุกข์ละก็ออกมาเสียก็จะได้รับทุกข์ ใจหยุดเสียแล้ว วิรชัง ปราศจากความขุ่นมัว วิรชังปราศจากธุลี เศร้าหมองก็ไม่มีแก่ใจ เพราะใจหยุดเสียแล้ว ไม่เศร้าหมองไม่ขุ่นมัวแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเลยทีเดียว ท่านยังกล่าวอีกด้วยว่า ถ้าใครทำใจหยุดได้แล้ว บุคคลนั้นก็ถึงซึ่งมงคล ถ้าทำใจหยุดไม่ได้ก็เป็นอัปมงคล หยุดได้เวลาใดก็เป็นมงคลเวลานั้น ถ้าหยุดไม่ได้เวลาใดก็เป็นอัปมงคลเวลานั้น มงคลหมายถึงเหตุแห่งความเจริญ พอใจหยุดแล้วจะไม่มีความเศร้าโศก ไม่ขุ่นมัว มีแต่ความผ่องใส เบิกบาน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สิริมงคลทั้งหลายก็จะไหลมาเทมา และจิตที่หยุดนิ่งได้นี้ จะนำไปสู่ความเจริญอันสูงสุด คือมรรคผลนิพพาน ดังคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ว่า พอใจหยุดเท่านั้น เข้าถึงทางไปของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ ใจหยุดนั่นแหละ จะพบพระบรมศาสดา ถ้ามนุษย์เราปรับองศาของใจ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดี เรื่องราวความวุ่นวายต่างๆ ก็จะแทรกซึมเข้ามาทำลายความสุขของเราได้ยาก เราจึงต้องวางใจของเราให้อยู่ในองศาที่เหมาะสม คือที่ 072 องศา โดยค่อยๆปรับใจอย่างเบาๆ สบายๆ เมื่อปรับให้หยุดนิ่งสนิทอยู่ที่ 072 หรือศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เหนือสะดือ 2 นิ้วมือ เราก็จะสามารถเข้าถึงพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ได้ในที่สุด และขณะนั้นทุกข์โศกโรคภัย ก็จะไม่สามารถมาทำร้ายใจของเราได้ องศาที่ 072 จึงเป็นองศาแห่งความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน